สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมหายหน้าหายตาไปนานนะครับผมไม่ได้ไปไหนก็คือไปหารถสวยๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้มารับชมได้มาจับจองเป็นเจ้าของกันนั่นเองนะแล้ววันนี้ผมก็ได้มา1คันนะครับผมคันใหญ่โตมากๆคันนี้เลยครับ Mercedes-Benz GLE 500e 4MATIC นะครับผมคันนี้เป็นรุ่นย่อยพรีเมียมฮะเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ 4MATIC ครับได้เครื่องยนต์สมรรถนะดีๆอัตราการเร่งดีๆนะผมเป็นรถ Plug-in Hybrid นะฮะคันนี้ได้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรเลยนะแล้วที่สำคัญมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังรวมบอกเลยว่ามหาศาลมากๆและที่สำคัญนะครับผมตัวรถใช้งานมาเพียงแค่ 149,000 กิโลเท่านั้นเองนะเป็นรถบ้านด้วยนะครับท่านใดที่สนใจนะผมซื้อเงินสดไม่บวกเพิ่มแน่นอนนะฮะและในส่วนของค่าตัวของเขาคันนี้นะครับผมราคาเพียงแค่ 1,090,000 บาทเท่านั้นไม่ถึง1,100,000นะฮะบอกเลยว่าราคานี้ต่ำสุดในท้องตลาดณเวลานี้เลยใครที่กำลังมองหา Benz GLE 500e อยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะผมวันนี้คันนี้สภาพสวยๆพร้อมใช้แต่ว่าในวันนี้ที่เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยอาจจะมีในส่วนของริ้วรอยนะครับผมความไม่เรียบร้อยบ้างเพราะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเมื่อผมถ่ายรีวิวเสร็จเนี่ยทีมช่างนะครับเขาจะเอาไปดูแลขัดเคลือบสีลบริ้วรอยเอาไปเก็บงานตัวเบาะอะไรที่มันแตกรายงานจะไปทำให้หมดเลยนะครับผมนะก็บอกเอาไว้ตรงนี้นะครับและเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับตามไปชมเลยดีกว่ารอบคันว่า GLE คันนี้สภาพเป็นอย่างไรนะครับผมไปชมกันเลยครับ เรามารับชมนะฮะผมดูรอบคันของ Benz GLE คันนี้นะฮะตัวรถปี 2016 นะครับผมนี่เป็น GLE นะครับผมเป็นรถ SUV Premium ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC นะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเขาได้ช่วงล่างถุงลมนะครับผมเป็น AIRMATIC นะฮะเรื่องสมรรถนะการยึดเกาะถนนบอกโอ้โหมันดีมากจริงขับแล้วนุ่มสบายหรูหราตามแบบฉบับ Mercedes-Benz เลยนะ นะและคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไป รถเพิ่งเข้าครับเพื่อนอาจจะมีในส่วนของความไม่เรียบร้อยความสกปรกริ้วลงริ้วรอยนะครับผมอย่างด้านหน้าณตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่านี่มีในส่วนของสะเก็ดหินนะครับผมมีคราบน้ำฝนอะไรพวกนี้คือรถมันยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเอามาถ่ายโชว์เพื่อนๆเลยนะครับผมเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีรอยขนแมวนะครับผมมีคราบนิ้วมือนะก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดให้นะผมวันนี้เรามาพาชมสภาพแรกเข้ากันนะครับนะในส่วนของฟังก์ชันของเขาที่ให้มาก็บอกเลยว่าเต็มระบบครับทั้งระบบไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผมเป็น Intelligent Light System นะครับผมไฟหน้าที่สามารถเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีไฟ Daytime Running นะฮะกระจังหน้าดาวใหญ่นะครับเป็นแบบนี้นะฮะโอ้ดูสปอร์ตเท่เลยนะสปอร์ต SUV จริงๆนะบึกบึนมากๆนะครับผมนี่ด้านหน้าของเขานะแล้วก็ยังมาพร้อมกับ Park Sensor รอบคัน ตัวเซ็นเซอร์กะระยะนะครับผมทางด้านหน้าด้านหลังนะส่วนด้านหลังจะมีกล้องให้ด้วยนะครับก็เอาไว้ดูในส่วนของกะระยะถอยจอดนั่นเองนะนี่ ไม่มีรอยเบียดหนักๆนะเอาพุ่งตรงนะฮะแบบเบียดจนสีหลุดสีถลอกแก้มบุบอะไรเงี้ยไม่มีนะ แล้วตัวฝากระโปรงเนี่ยนะมันดูแบบโอ้โหมันดูซิ่งนะเนี่ยตรงๆเห็นนะเห็นช่องนี้ป่ะ มันดูซิ่งมากๆครับ สวยนะ Sport SUV Premium นะฮะมาที่ล้อครับผมตัวนี้นะครับไม่ใช่ AMG นะครับเป็นรุ่นพรีเมียมตัวของล้อลายล้อของเขาเนี่ยจะเป็น 5 ก้านแบบนี้ครับอาจจะไม่ได้ซิ่งๆนะถ้าเป็น AMG เนี่ยก้านมันจะเล็กนะแต่ตัวนี้ก้านมันจะใหญ่หน่อยนะครับผมส่วนของปั๊มเบรกครับมีคำว่า Mercedes-Benz แบบนี้แล้วก็จานแบบเจาะรูแบบนี้ฮะมีความสปอร์ตมากๆนะครับผมและคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเขาเพิ่งเปลี่ยนยางมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองครับเปลี่ยนยางมาปีที่แล้วนี่เองเพื่อนๆยางเนี่ยนะบอกเลยว่าลงถนนไม่ถึงปีเลยครับเป็นยางปี 2024 สัปดาห์ที่ 36 นะ โอ้โหยางใหม่4เส้นแล้วเป็นมิชลินนะฮะ เป็นยางมิชลิน Pilot Sport T4 SUV นี่ให้ดูรุ่นเลยนะ เป็นยางตัวท็อปของรถ SUV เลยครับ โอ้ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆคันนี้นะแล้วก็เป็นล้อขนาด 20 นิ้วประหยัดเงินค่าเปลี่ยนยางไปได้หลายเงินหลายบาทหลายสตางค์เลยนะเพื่อน นี่ฮะโอ้โหเปลี่ยนมาให้พร้อมแบบนี้บอกเลยว่าโชคดีมากสำหรับใครที่ได้ไปนะ ด้านข้างก็จะมีฟังก์ชันกระจกไฟฟ้าพับเก็บอัตโนมัตินะครับมีไฟเลี้ยวในตัวด้านข้างเต็มๆของเขาคันใหญ่บึกบึนมากๆนะครับถ้าเทียบขนาดไซส์นะฮะก็ใกล้เคียงกับตัวFortuner แต่อาจจะ ไม่ได้ใหญ่เท่านะครับผมแต่ใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงกับตัว Fortuner เลยเพื่อนๆนี่โอ้โหเท่มากมีบันไดด้านล่างด้วยนะ นี่และไอ้ตุ่มดำๆเนี่ยเป็นตุ่มกันลื่นนะเวลาเราเหยียบนะครับผมเกิด ฝนตกรองเท้าเปียกก็ไม่ต้องกลัวลื่นเพราะตุ่มยางพวกนี้มันจะกันลื่นให้นะครับด้านบนนะฮะ มีราวหลังคาสแตนเลสนะครับผมแต่ไม่มีหลังคาแก้วนะฮะคันนี้ถ้าหลังคาแก้วต้องเป็น AMG คันนี้จะเป็นแค่ตัวพรีเมียมนะครับตัวหลังคาแก้วไม่มีนะครับก็จะเป็นแบบนี้โอ้โหดูว่ะ สีเงานะนี่ขนาดยังไม่ได้ขัดเคลือบอะไรนะเพื่อนนะ ยังไม่ได้ขัดเคลือบเงายังไม่ได้ลบริ้วรอยยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะยังใหม่ขนาดนี้เลยนะครับผม มาดูด้านท้ายครับผม ด้านท้ายของ GLE 500e นะครับนี่ก็จะมีในส่วนของช่องชาร์จไฟนะครับอยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะฮะใครที่เล่นรถ plug-in นะครับผมนี่ยังไม่ได้ล้างเลยดูฝุ่นดินะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้ารถ plug-in เนี่ยแนะนำว่าให้ชาร์จแบตทุกวันนะครับชาร์จให้เต็มทุกวันนะครับผมเพื่อประสิทธิภาพการทำงานของระบบนะครับผมแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับมันจะได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมแต่ถ้า ไม่มีที่ชาร์จไม่เป็นไรเขามีสายชาร์จให้เป็นการเสียบกับเต้าไฟบ้านนะเป็นปลั๊ก3ขานะฮะที่เราเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเลยเอามาชาร์จในส่วนของตัวนี้ได้นะครับไม่ต้องติด wall charge ก็ได้แต่ถ้าบ้านไหนนะครับท่านใดมี wall charge อยู่แล้วก็ดีเลยนะครับอ่ะไฟท้าย LED สวยๆโคมใสๆไม่มีแตกลายนะครับมีแผ่นเพจ scuff plate นะครับผมกันริ้วรอยตรงนี้ นี่ของโรงงานนะลงมาด้านล่างก็จะเป็นปลายท่อนะครับเป็นปลายท่อคู่นะนี่ขนาดไม่ใช่รุ่น AMG นะยังดูสวยขนาดนี้เลยนะครับผม park sensor รอบคันอย่างที่แจ้งไปนะครับอ่ะฝาท้ายของเขา เป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับเปิดมานะครับผมก็จะเจอกับพื้นที่การวางสัมภาระนะครับผมและด้านล่างของเขาเนี่ยนะก็จะมีในส่วนของถุงปฐมพยาบาลนะครับผม First Kit นะฮะแล้วก็มีป้ายสามเหลี่ยมสะท้อนแสงนะครับผมเวลาจอดข้างทางฉุกเฉินนะครับผมตัวลากจูงนะครับก็ยังมีมาให้นี่ตัวลากจูงได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแล้วก็ช่องใส่ของกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลยนะครับผมนะอ่ะก็ปิดลงไปแบบนี้ปุ๊บก็จะเจอกับพื้นที่การวางสัมภาระนะครับ ก็สามารถวางของได้นะครับผมแล้วก็มีม่านบังสายตาซึ่งม่านบังสายตาตัวนี้ คือเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ใช้เขาเก็บในห้องเก็บของนะครับผมมันอาจจะมีแบบคราบสกปรกจากการเก็บนะฮะมันก็จะมีเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับผมมันออกเหลืองๆหน่อยนะเห็นไหม นะครับแบบนี้คือถ้าใช้เนี่ยมันก็จะดีเพราะว่าเวลาเราวางของวางสิ่งมีค่าอย่างเช่นบางทีกระเป๋ารองเท้าอย่างเงี้ยมันมีมูลค่าบางทีมันแพงใช่ไหมฮะเราปิดม่านตรงนี้เอาไว้เวลาเราปิดฝากระโปรงท้ายเนี่ยเวลาใครมาส่องเขามองไม่เห็นหรอกนะครับเขาจะได้ไม่รู้ว่ามันมีของมีค่าอยู่ท้ายรถนั่นเองนะฮะการโจรกรรมนั่นเองนะครับ นี่ เป็นไง ยังไม่ได้ล้างนะย้ำอีกทีนะจะเห็นว่ามันมีฝุ่นนะมันมีฝุ่นนี่คือยังไม่ได้ล้างนะครับผมต้องย้ำกันตลอดเพราะว่ามันมีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมบางทีเข้าใจผิดเอ๊ะทำไมพาชมแต่รถที่มันสกปรกนะครับอ่ะมาดูด้านในครับผม ภายในนะครับของเจ้า GLE 500e Premium คันนี้นะผมเป็นโมเดล W166 นะ ด้านในเนี่ยถามว่าสีบางท่านชอบบางท่านไม่ชอบนะครับผมถ้าพูดกันตามที่ผู้คนคิดกันก็คือสีมันเป็นสีของคนมีอายุหน่อยนะครับผมเป็นสีน้ำตาลลายไม้นะบางทีบางท่านอาจจะไม่ชอบแต่บางท่านชอบอันนี้ไม่ว่ากันนะครับผมแต่ส่วนตัวผมเฉยๆนะ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าสีนี้มันก็ดูพรีเมียมดีนะดูสวยดีดูผู้ใหญ่ดีดูแบบภูมิฐานดีนะครับผมนะเรามาดูฟังก์ชันครับ เริ่มจากที่แผงประตู ในส่วนของแผงประตูของเขานะผมเป็นนวมบุนุ่มทั้งหมดนะครับด้านบนก็จะมีในส่วนของการปรับตัวเบาะนะทั้งหัวหมอนพนักพิงที่รองนั่งเป็นไฟฟ้ามี memory จดจำ3ท่านนะครับผม มี central lock มือจับเป็นโครเมียม นะสวิตช์กระจกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ยังใช้สีพ่นอยู่แน่นอนผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ในตอนรีวิว E250 W212 ที่เป็นไฟสีตานะ แบบนี้เนี่ยมันจะชอบถลอกนะครับผมมันเป็นปกติของเขาเพราะว่ามันเป็นการพ่นสีนะครับเป็นการพ่นเวลาใช้งานเป็นนานๆเกิดใช้งานบ่อยๆกดบ่อยๆเหงื่อนะครับน้ำเหงื่อของเราเนี่ยมันมีในส่วนของการกัดกร่อนนะครับมันก็จะกัดสีลอกอะไรแบบนี้นะครับผมเนี่ยอย่างที่สวิตช์กระจกตรงนี้ที่เราเห็นนะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าในส่วนของหลุมมือจับอะไรอย่างเงี้ยไม่เหนียวนะตรงเนี้ยปกติมันจะชอบเหนียวๆนะครับเป็นเมือกๆหนังมันจะถลอกอันนี้ไม่เป็นอันนี้สภาพสวยนะครับผมแล้วก็มีที่เปิดฝาท้ายเปิดฝาถังน้ำมันนะครับอยู่ที่แผงประตูตรงนี้แล้วก็ด้านล่างลายไม้ตรงนี้จะมีไฟ ambient นะฮะนี่ไฟ ambient แบบนี้นะครับผมตัวนี้ยังไม่สามารถเปลี่ยนเฉดได้แบบหลายสีนะมันก็จะมีสีที่ fix เอาไว้นะครับแล้วการตกแต่งก็จะเป็นลายไม้ซึ่ง ไม้เนี่ย จับไปเนี่ยเหมือนไม้จริงเลยนะ มันจะมีเหมือนแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นร่องๆเสี้ยนๆแต่จริงๆมันไม่ใช่นะเขาตั้งใจทำ texture ให้มันเหมือนไม้จริงนะครับตัวนี้เนี่ยดูสวยดูหรูหรามากๆนะครับผมอ่ะตัวเบาะครับผม สภาพตัวเบาะของ GLE คันนี้นะครับก็ถามว่าใหม่ไหมก็ถือว่าตามอายุของเขานะครับผมอย่างตัวฐานรองนั่งเนี่ยเพื่อนคันนี้วิ่งมา 149,000 กิโลนะครับตัวเบาะสภาพนี้ผมว่าสวยนะ เพราะรถเนี่ยปี 2016 ตอนนี้ปี 2025 ครับ รถอายุกี่ปีแล้วเพื่อน รถอายุ 9 ปีนะ อายุ 9 ปีแต่ว่าสภาพเบาะเนี่ยยังใหม่อยู่เลยมีเพียงแค่หนังที่มันถลอกเล็กน้อยนะครับถือว่าเล็กน้อยมากๆนะแบบเนี้ย เนี่ยฟองน้ำด้านในไม่เสียรูปทรงนะครับมีแค่ตัวผิวเบาะเท่านั้นที่มีเกิดการกดทับเกิดการใช้งานหนังนะมันเป็นหนังแท้นะครับผมเหมือนกระเป๋าหนังเหมือนเข็มขัดหนังนะครับมันก็จะมีรอยยับแบบนี้นะเป็นเอกลักษณ์ของหนังแท้ของเขานะครับผมแต่ว่าโดยภาพรวมถือว่ายังสวยยังใหม่อยู่เจ้าของก็ถือว่าดูแลดีในระดับหนึ่งเลยนะครับพวงมาลัยครับผมเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับผมมี multifunction นะฮะด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยก็จะมี paddle shift นะครับผมคันนี้มาพร้อมเกียร์ 7G Tronic นะฮะ ก็สามารถ shift เกียร์เปลี่ยนเกียร์ได้ที่คอพวงมาลัยตรงนี้นะครับมีปุ่มควบคุมรับสายโทรศัพท์นะครับก็มาให้ครบหมดเลยด้านล่างก็จะเป็น Cruise Control นะแล้วก็ที่ปรับพวงมาลัยไฟฟ้า4ทิศทางนะครับอยู่ทางด้านซ้ายล่างนะส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นเกียร์นะครับตรงนี้จะเป็นเกียร์คอนะฮะอย่างที่เพื่อนๆหลายท่านเรียกกันนะเป็นเกียร์คอนะครับ7 speed นะด้านขวาลงมาอีกก็จะมีในส่วนของการสตาร์ทรถเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับแล้วก็ระบบเปิดปิดไฟหน้านะฮะ เบรกมือนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีนะครับตรงนี้ หลายๆท่านหาเบรกมือไม่เจอนะ อยู่ตรงนี้นะทางขวามือคนขับนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะขึ้นไปนะครับผมสตาร์ทรถให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผมในส่วนของระบบ Entertainment ของเขานี่ บอกเลยว่าการสตาร์ทรถของเขาเงียบมากๆนะครับผมเพราะว่าเขาสตาร์ทด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าครับคันนี้เป็น plug-in hybrid นะฮะแน่นอนว่าเขามีมอเตอร์เขามีเครื่องยนต์เขามีแบตเตอรี่นะครับผมนะเมื่อเราสตาร์ทรถแล้วนะครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูนะ นี่ พอเราปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับ นะก็จะเจอกับมาตรวัดแบบนี้ฮะตรงกลางเนี่ยจะเป็น information display นะครับผมเราสามารถดูข้อมูลต่างๆได้ อย่างเช่นระดับแบตเตอรี่ตอนนี้ โอ้โห แบตใกล้หมดแล้วเพื่อนเหลือ 12%จะต้องให้ทีมช่างเขานำไปชาร์จได้แล้วนะครับผมกรณีนี้นะครับผมสามารถขับต่อใช้งานได้นะครับผมเดี๋ยวเครื่องยนต์เขาจะติดขึ้นมาทำงานแล้วก็ปั่นไฟกลับเข้าแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าแนะนำว่าให้ชาร์จเพราะว่าหนึ่งเลย ถ้าแบตเตอรี่ตรงนี้เหลือน้อยอย่างเช่นเหลือ 5%เหลือ 4%แอร์มันจะไม่เย็นนะ แอร์มันจะไม่เย็นนะฮะ เพราะว่าเขาต้องกักกำลังไฟเอาไว้ในการขับขี่นะครับตรงนี้นะก็แนะนำว่าชาร์จทุกวันนะครับชาร์จทุกวันนะอันนี้เป็นเงื่อนไขของรถ plug-in นะลงมาก็ยังมีในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมแล้วก็ระยะทางที่สามารถใช้งานได้นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะคำนวณทั้งตัวน้ำมันเอง นะครับตัวน้ำมันนี่เกินครึ่งถังนะแล้วก็ตัวพลังงานไฟฟ้านะผมได้คำนวณรวมกันก็จะเป็น total ตรงนี้นะผมว่าสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลต่อน้ำมันที่มีต่อไฟที่มีนะครับก็ถือว่าดีนะครับผมเนี่ยน้ำมันเกินครึ่งถังนิดนึงวิ่งเกือบพันโล670ก็ถือว่าไกลนะถือว่าไกลนะนี่ขนาดน้ำมันไม่เต็มนะลองคิดดูถ้าน้ำมันเต็มถังแล้วไฟในแบตเตอรี่เต็มร้อยเพื่อนวิ่งได้เป็นพันโลเลยนะสามารถใช้งานโหมด EV ได้นะผมแต่ว่ามันวิ่งได้ระยะที่ใกล้มากๆเลยก็คือไม่เกิน 20 กิโลนะถ้าเป็นโหมด EV เพราะคันมันใหญ่นะคันมันใหญ่แล้วมันเป็น plug-in hybrid รุ่นแรกๆของ Mercedes-Benz นะ มันก็เลยยังไม่ได้วิ่งไกลมากเหมือนรุ่นใหม่ๆ อย่างเช่นรุ่นใหม่ๆมันวิ่งได้ 60-70 โลใช่ไหมคันนี้วิ่งได้ไม่เกิน 20 นะฮะเขาบอกให้ฟังกันนะครับผมนะนี่คือในส่วนของมาตรวัดตรงนี้นะครับผมเราก็ดูข้อมูลต่างๆได้ ก็ถือว่า ค่อนข้างละเอียดนะจะดูแผนที่นำทางระบบ วิทยุ telephone อะไรก็ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ไม่ต้องละสายตาจากถนนมากนะครับมาดูตรงกลางครับผม ตรงกลางเนี่ยก็เป็นหน้าจอ Entertainment นะครับก็จะมีในส่วนของระบบแผนที่นำทางนะครับผมตัวนี้มีติดตั้งมาเลยจากศูนย์บริการนะครับก็จะมีในส่วนของ SD card เป็นที่ซอฟต์แวร์ของเขาถ้าเราถอด SD card ออก Navigation ก็จะใช้ไม่ได้นะครับอันนี้คือข้อด้อยของรุ่นเก่าๆนะครับผมก็ตัวนี้มี SD card แน่นอนว่าเราสามารถดูแผนที่ได้นะครับไม่ใช่ระบบสัมผัสนี่ว่า มันไม่ใช่ระบบสัมผัสนั้นเพื่อนนะควบคุมผ่าน controller นะอันนี้นะฮะแผนที่นำทางของเขาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะก็ลองไปใช้งานดูนะครับผมชอบไม่ชอบยังไงนะครับหรือว่าจะไปอัปเกรดนะครับผมมันสามารถอัปเกรดได้นะ ไปอัปเกรดนะครับไปอัปเกรดเอาว่าจะเล่นเป็น Android เลยไหมหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้คือเครื่องเล่นของเขานั้นถัดลงมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแผงควบคุมวิทยุนะครับด้านซ้ายเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีเมนูนะฮะ Radio Media Navigation แล้วก็ Telephone นะครับตรงที่เป็นรูปรถได้เป็น System นะครับผมเวลากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าหน้าสู่ Setting นะครับหน้า Setting ตรงนี้เราสามารถตั้งค่า Dynamic Select ได้นะครับผมเรามาดูตั้งค่าเวลานาฬิกาได้นะครับแล้วก็ตั้งค่าในส่วนของ Vehicle หรือว่าตัวรถนั่นเองนะก็คือไฟส่องสว่างต่างๆนะผมระบบ Ambient Light เนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นสีที่ fix เอาไว้ มีไม่กี่สีนะครับผมมีแค่ 3 สีนี้ นะมันจะไม่ใช่รุ่นใหม่ๆที่มี60เฉด64เฉดอะไรเงี้ยนะครับรุ่นนี้มันได้แค่นี้นะครับผมแน่นอนว่ามันเป็นโมเดลเก่านะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Entertainment นะครับผมก็จะมี ในส่วนของแผ่นดิส Memory Card นะครับผม Interface Bluetooth นะฮะฟังเพลงผ่าน Bluetooth ได้นะครับผมอันนี้ก็ไปลองเล่นดูนะครับลงมา จากวิทยุเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแผงสีเงินเงินตรงนี้แผงสีเงินตรงนี้ประกอบไปด้วยอะไรนะครับผมพัดลมระบายอากาศนะครับตัวนี้ ก็คือเป็นพัดลมระบายที่เบาะนะครับไม่ใช่สิ นะถัดลงมาจากเครื่องเล่นนะครับผมก็จะมีในส่วนของแผงสีเงินตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของโหมดไฮบริดนะครับที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้แหละนี่มันจะเป็นตรงนี้นะครับมีไฮบริดมี e mode e save แล้วก็ชาร์จนะครับไฮบริดก็คือแน่นอนตรงตัวเป็นการผสมผสานเครื่องยนต์กับมอเตอร์ e mode คือระบบไฟฟ้า e save คือ save แบตเตอรี่ส่วนชาร์จก็คือชาร์จนะครับนะก็เลือกเอาตามสะดวกนะผมก็เลือกเป็นไฮบริดนะครับ เลือกเป็นไฮบริดเอาไว้เวลาเดินทางไกลนะผมมันก็จะได้ผสมผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์แบตเตอรี่มอเตอร์อะไรเงี้ยนะครับมันจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าแบตจะหมดหรือเปล่านะครับแอร์จะเย็นไหมอะไรอย่างนี้เนาะลงมานะครับเป็นเครื่องปรับอากาศเป็น Dual Zone นะครับแยกอุณหภูมิซ้ายอุณหภูมิขวานะครับผมมีระบบ auto นะครับผมแรงลมอยู่ตรงกลางนะตรงนี้นะครับผมเป็นหน้าจอดิจิตอลครับ มีแผงด้านล่างนะครับผมนี่ที่วางแก้วน้ำมีไฟ ambient อยู่ด้านในนะครับ สวยนะมีส่วนของการสร้าง ความเย็นให้กับแก้วน้ำด้วยนะผมจะเห็นเป็นรูปแก้วตรงนี้ เมื่อเรากดลงไปเนี่ย นะเมื่อเรากดลงไปเนี่ยมันจะมีลมพัดเข้ามาในนี้ครับลมพัดเข้ามาในช่องวางแก้วนะทำให้ อุณหภูมิในของน้ำเนี่ยหรือว่าน้ำแข็งจะละลายช้านะครับผมและด้านล่างก็จะเป็นยางๆนะการแบบน้ำแข็งละลายมีน้ำนองอะไรเงี้ยนะมันจะได้เอาไปทำความสะอาดง่ายๆนะครับแล้วก็มีช่องปลั๊กไฟ outlet นะครับผมถ้าเราไม่ได้ใช้ที่จุดบุหรี่นะเราก็ถอดออกมานะครับผมเป็น outlet ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเดิมๆของเขาจะเป็นตัวจุดบุหรี่นะครับก็ยังโบราณโบราณอยู่เนาะแล้วก็ที่ทิ้งเปลือกลูกอมต่างๆนะครับอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับผมคือแผง controller นะครับแผง controller นะครับผมจะเห็นว่าสภาพสวยๆเลยเพื่อน ไม่มีถลอกเลยนะครับตั้งแต่ไล่ลงมาตั้งแต่วิทยุเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันไม่ถลอกอะไรเลยนะตรงนี้นะครับผมโหมดการขับขี่นะครับโหมดการขับขี่ 4 wheel นะฮะตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อ 4MATIC ครับก็จะมีในส่วนของโหมด Sport Comfort นะฮะ Snow นะครับผม Individual นะฮะก็สามารถปรับแต่งเองได้ นี่นะก็ลองไปเลือกปรับดูตามสถานการณ์นะครับการถนนณตอนนั้นนะครับผมนะถัดมาทางข้างบนนะครับผมตัวนี้ก็จะมีการยกตัวถังให้สูงขึ้นนะครับผมเพราะว่าเป็นช่วงล่างถุงลมเนาะสามารถปรับ ช่วงล่างได้นะครับผมปรับนุ่มปรับแน่นอะไรก็ปรับตรงนี้นะครับ โหมด นะครับควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับผมนะโหมด manual นะครับแล้วก็ปุ่ม controller ควบคุมวิทยุ เนี่ยอันนี้เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะแล้วก็มีเก๊ะกลางตรงนี้นะครับผมใส่ของเบาะคนนั่งข้างล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่คนนั่งข้างครับดูครับโอ้โห ต้องบอกว่าคนนั่งข้างเนี่ยใหม่กว่าคนขับเพราะว่าอะไรนั่งน้อยกว่าครับ นี่เห็นไหมปีกเบาะไม่มียับไม่มีแบบแตกลายงาอะไรเลยเพื่อนนะ นะฮะ ถือว่าใหม่นะถือว่าใหม่มากนะครับผมตัวเบาะตรงนี้ภายในในภาพรวมนะครับถือว่าสภาพเรียบร้อยครับเหลือแค่ทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมในส่วนของชิ้นหนังที่เป็นตัวเบาะคนขับนะครับตัว park sensor ต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับผมเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยนะฮะ นี่จะมีเม็ด LED ติดขึ้นมาแบบนี้ครับผมเพื่อกะระยะจาก สิ่งกีดขวางนะครับผมถ้ามันใกล้วัตถุ ไฟตรงนี้ก็จะขึ้นมาหลายจุดนะครับผมนะรวมถึงด้านหลังด้วยเขาก็จะมีนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ นะอ่ะเราก็ไปกันต่อครับผมนี่ เราไปกันต่อที่เบาะด้านหลังนะ นี่นะครับเรามาดูเบาะด้านหลังครับผมนี่ผู้นั่งโดยสารด้านหลังตัวเบาะด้านหลังนะครับผมจะเห็นว่าองศาของเบาะเนี่ยเขาออกแบบมาให้มีความลาดเอียงไปทางข้างหลังนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเรานั่งเนี่ยหัวเข่าเราจะได้ไม่ติดคู่หน้าครับแล้วก็มีในส่วนของหัวหมอนที่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับผม3หัวเลยทั้งหัวหมอนเสริมที่อยู่ตรงกลางทั้งหัวหมอนซ้ายขวาอันนี้คือปกตินะครับผมแล้วก็รองรับในส่วนของ ISOFIX นะฮะใครที่มีเด็กน้อยนะครับผมติดตั้งเบาะนิรภัยเด็กได้นะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะมีสลักนะครับผมเอาไว้ นะครับดึง เพื่อพับเบาะนะครับนี่เพื่อพับเบาะแบบนี้เพิ่มพื้นที่การวางสัมภาระเข้าไปอีกนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อด้อยอย่างหนึ่งคือมันจะมีความต่างระดับนะครับเพราะว่าด้านหลังคือแพ็คแบตเตอรี่นะครับเวลาเราพับเบาะมันไม่ได้แฟลต มันไม่ได้เรียบมันจะมีพื้นต่างระดับอยู่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ สามารถปรับในส่วนของม้านั่งพิงได้นะฮะอย่างเงี้ยเรานั่งไม่ได้หรอกใครจะมานั่งอย่างนี้ถูกป่ะเราก็ต้องปรับให้มันเอียงไปนะครับผมให้มันเหมือนกับทางฝั่งนู้นนั่นเองนะฮะเห็นไหม ให้มันเอียงแบบนี้จะได้นั่งสบายนะครับแล้วตัวหัวหมอนเองนะผมเราสามารถปรับดันหัวได้นะครับนี่เห็นไหมปรับดันหัวได้แบบนี้ก็ไปลองปรับดูตามสรีระของแต่ละบุคคลนะครับลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีส่วนของช่องแอร์ ช่วยกระจายแรงลมนะครับกระจายแรงลมต่างๆมีส่วนของปลั๊กไฟนะครับ outlet นะแล้วก็ช่องใส่ของนะครับนี่ outlet อยู่ข้างล่างตรงนั้นไฟส่องเท้านะครับมีให้นะครับผมแล้วก็ตัวตาข่ายเห็นไหมมันย้อยเห็นไหมตาข่ายมันย้อย มันเกิดจากการใช้งานยัดของที่มีขนาดใหญ่ๆเข้าไปนะครับจริงๆแล้วมันควรจะตึงๆแบบนี้ นี่จริงๆมันควรจะตึงๆแบบนี้นะครับผมแต่อันนั้นน่ะเห็นป่ะพอใส่ของที่มีน้ำหนักเยอะนะครับขนาดใหญ่มันเลยย้อยลงมาแบบนั้นนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวทีมช่างเขาจะดูแลให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของพื้นที่การนั่งโดยสารภายในและสภาพโดยรวมนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง ม่าน นะครับตัวม่านเนี่ยดึงจากด้านข้างนะฮะบังแดดแบบนี้นะเห็นไหมมีม่านบังแดดนะครับ ดีป่ะ บอกแล้วว่ามันเป็น SUV Premium นะครับผมเราไปดูกันต่อในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะ ไป เราไปดูกันต่อนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมันจะแปลกๆหน่อยนะครับผมเวลาเราดึงฝากระโปรง ปกติเราต้องงัดจากข้างในใช่ป่ะแต่อันเนี้ยกดจากข้างนอกแบบนี้นะฮะ อ่ะเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะ บอกก่อนว่าเปิดมาแล้วไม่ต้องตกใจเพราะว่ายังไม่ได้ล้างนะครับ จะเห็นว่ามันมีฝุ่นนะเห็นปะมันมีฝุ่นนะครับผมนะ เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร twin turbo ก็คือเทอร์โบคู่นะครับคันนี้เป็นเทอร์โบคู่นะเพื่อนนะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแรงม้าอยู่ที่ 442 แรงม้านะครับผมแรงบิด 650 นิวตันเมตรนะฮะโอ้โหพละกำลังเหลือเฟือมาก นะครับมาพร้อมกับช่วงล่าง 4MATIC อีกโอ้โหขับดีมากครับ เร่งแรงแถมต้องบอกว่าประหยัดด้วยเพราะว่าเป็น plug-in นะ โอ้นะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมเกียร์ 7 speed แน่นอนการขับขี่อะไรต่างๆดีนะครับผมเกียร์คอมี paddle shift ด้วยนะครับ นี่คือเครื่องยนต์สมรรถนะแบบมหาศาลมากๆครับนี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะเสียงถือว่าเงียบเครื่องไม่สั่นไม่มีเสียงดังรบกวนนะครับผมนี่คือเครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับถ้าเครื่องยนต์หยุดการทำงานเป็นระบบไฟฟ้าเมื่อไหร่เงียบสนิท คือเงียบสนิทเลยนะครับผมนะแล้วก็เรื่องของโครงสร้าง คันนี้โครงสร้างสวยๆครับไม่มีเรื่องของการชนหนักจนโครงสร้างบิดเบี้ยวนะครับผมเนี่ยถอดให้ดูอย่างเงี้ย เห็นนะโครงสร้างเดิมไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีการซ่อมแซมนะครับสภาพสวยๆเลยสติกเกอร์ warning ต่างๆนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ของเขาไม่มีการลอกออกนะฮะนี่มอกนะครับผม นะแก้มข้างอีกด้านหนึ่งนะฮะเห็นไหมไม่มีรอยถอดรอยขันน็อตเลยนะครับผมรวมถึงฝากระโปรงนะ รวมถึงฝากระโปรงด้วยนะผมเห็นไหมสติกเกอร์นะครับตัว spot welding นี่ spot welding ต่างๆอยู่ในตำแหน่งของเขาไม่มีการทำใหม่หรือว่าไม่มีการเคาะใหม่นะผมเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยรหัสโค้ดของฝากระโปรงยังคมชัดอยู่นะครับนี่ดูนะกลมๆดิกๆแบบนี้ไม่มีการเคาะทำใหม่แน่นอนนะฮะนี่คือห้องเครื่องและโครงสร้างคร่าวๆนะครับผมแต่คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีชนหนักแน่นอนครับนะกล้ารับประกันเลยนะผมนะ คันนี้นะครับผม เหมาะกับใคร นะมีคำถามเข้ามา เหมาะกับใคร ถ้าเพื่อนๆเป็นคนต้องการความเนี้ยบรถต้องใหม่ต้องปริ้งปลังนะครับผมอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่เห็นนี่คือสภาพเพิ่งเข้าอาจจะต้องมีการเก็บงานบ้างในบางจุดอย่างสีเงี้ยอาจจะต้องมีการเก็บสีนะครับเราไม่ได้ปล่อยให้เป็นสีแบบนี้นะฮะแล้วก็มีการเก็บสีตัวเบาะไม่ใช่หนังเดิมแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำนะเห็นป่ะที่มันเป็นรอยยับลงนั้นของคนขับอะนะตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้เนี้ยบมากนะครับผมนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะอาจจะต้องเผื่องบประมาณในอนาคตในการซ่อมบำรุงนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้นิดหน่อยหรอก <laughs> ตัวนี้อะไหล่ค่อนข้างแพงนะครับผมอย่างยกตัวอย่างเลยง่ายๆเลย ช่วงล่างถุงลม AIRMATIC แพงมากนะในการซ่อมเพราะว่า มันมีโอกาสรั่วใครที่เอาไปใช้ต่างจังหวัดทางกวดทางลูกรังนะครับระวังนิดนึงนะฮะระวังหินมันเข้าไปในส่วนของระบบช่วงล่างทำให้ถุงลมช่วงล่างมันรั่วนะครับผมแล้วก็ส่วนของแบตเตอรี่นะครับตัวแพ็คแบตเตอรี่มันไม่สามารถที่จะซ่อมได้หรือมันซ่อมได้แต่เวลาใช้งานไปสักพักหนึ่งมันจะเตือนโค้ด error นะครับตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นของศูนย์มันถึงจะไม่มีปัญหาและราคาแน่นอนมันค่อนข้างสูงนะครับผมอันนี้ก็บอกว่าแต่ทั้งมวลเนี้ยนะฮะ ต้องบอกว่าเราจะมีในส่วนของประกันหลังการขายให้เครื่องเกียร์นะครับผมแล้วก็ระบบไฟไม่รวมช่วงล่างนะเครื่องเกียร์ระบบไฟให้นะครับผมใครที่สนใจก็จะมีให้นะครับผมสำหรับตรงนี้1ปีนะ1ปี 10,000 โลนะครับหรือว่ามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันที่ศูนย์ก็ได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะในราคา 1,90,000 ไม่ถึง 1,100,000 เนี่ยถามว่าน่าเล่นไหมน่าเล่นได้รถ Mercedes-Benz คันใหญ่นะเป็น SUV คันใหญ่ๆภายในพรีเมียม บอกเลยว่า มันก็คุ้มอ่ะนะมันก็คุ้มตามแบบฉบับของ Mercedes-Benz ในราคาแค่1,90,000 เองนะครับผมแล้วก็เลขไมล์ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากรถอายุ 9 ปีวิ่ง 149,000 กิโลถือว่าน้อยนะครับผมแล้วก็เป็นรถบ้านด้วยใครที่จะซื้อเงินสดนะครับผมก็ไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดราคานี้ก็มาคุยหน้างานมาลองขับมาดูคันจริงนะครับผมแล้วก็มา ต่อรองได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้สำหรับวันนี้นะครับผมฝากไว้1คันนะครับใครสนใจก็โทรมาได้เบอร์เดิมเลยตามด้านล่างนะ 0901011019 นะครับเบอร์เดิมเบอร์นี้โทรติดต่อผมก๊อฟ54นิวัฒน์นะฮะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังนะครับผมใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยถ้าชอบการรีวิวแบบนี้นะไปแล้วครับวันนี้พอแล้วนะครับผมสวัสดีครับ